ดีครั
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาเป็นหมอทำให้ลุงตี
บ แล้วลุงเป็นอะไร
ให้ลุงตีเป็นอะไร
ลุงตีเป็น
ลุงตีป่วยครับ
เป็นอะไร
ครับผม
เออปิดเพลงให้
อ่ะ
แล้วนี่จะแต่เป็นหมอ
หน่อย
อ่ะ แล้วทำไงไหนตรวจยังไงอันตรวจไงนะหมอ คุณหมอครับตรวจยังไงครับ วันนี้ไม่สบายครับ ปวดหัวมากเลยเช็คหน่อยเร็ว เร็วๆ
วันนี้เลี่ยนจะมาเล่นเป็นคุณหมอกับลุงตี
ไม่ไหวแล้วอัน
อ่า ให้ลุงตีช่วยแกะก่อนนะลุงตีแกะก่อน
คนไข้ช่วยแกเหรอ
ไม่ไม่คนให้หมอแกะหมอ หมอแกะจะได้อยู่แล้ว
ดูหน้าหมอสิ
หมอ
มาแม่นุชแกะให้มา
ให้มนุษย์แกะอ่
มา
หมอแค่ดู
า
มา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 หมอแกะ
หมอแกะอยู่
แกะให้มา อ่ะ อ่ะ แกะละ อ่ะ อ่ะ เครื่องมือ อ่ะ ใช้อันไหน ใช้อันไหน อ่ะอ่า
ว้าว
หมอเทเครื่องมือแบบนี้เลยเหรอ
ว้า
ใช่
เอาเร็วเร็วเร็ว
ว
เลย
เร็วเร็ว
ไม่ sterilize
ทำไงก่อนทำไงก่อน
น้ำ
เอาถูกแล้วลูกถูกถูกแล้วแต่ว่าเอาไว้ข้างล่างเอาใส่ไว้
อ่าโอเคโอเค
เออ
ข้างล่างตรงนี้
ไม่ใช่ครับ
อ่านไม่ใช่ไม่นะลูก
เออ เอาใส่ไว้
อ่า โอเค
เออ
อ่าเอาใส่หูครับ
อ๋อ เอาใส่หู
อ่าทำไง
ใส่ในหูก่อน
ด้วย
โอ้ยไม่ไหวละเฮ้อ
ลุงตีเก็บพุงหน่อยพุงใหญ่
เฮ้อ โอ้โอเค อันนี้อะไร
นี่อะไร
ฮะ เอาอะไร
ทำ
ทำไมหมอ
เออ
คนไข้
ถามคนไข้นะลูก
อันนี้คือน้ำ
น้ำอ่ะทำอะไรอ่ะ
โห ของใหม่แล้วพรุ่งนี้ทำให้ประกบต่อไม่ไหวนะ
อืม
อันนี้อะไรลูก
นี่
อ๋อ
อะไร
เอาไว้เอาไว้ส่องกล้อง เอาไว้ส่องกล้อง
ไว้ส่องกล้องใช่ไหมลูก
ส่องกล้องดูแบคทีเรียดูเชื้อโรค
ฮะ อ้าปาก
เอาปาก
อ้าปาก
หาเงินตา
อ่า อ่าอ่าจะแทงวะเนี่ย อ่าอ๋อ
เอาเอาเอาอันนี้เอาอันนี้
อย่าเลย อันพอเหอะ
เอาวัดไข้ที่ปากหรือวัดที่หูลูก
ดู
เออ
เอาที่หู
คนไข้ไม่ค่อย
อ่าหนีบอ่าหนีบจักรแล้ลูกหนีบจักรแล้เออ
เอาไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้อันนี้อันนี้รักแร้ไว้เอาเอาเอาเข้าปากเลย อ่า
ไม่
รักแร้แล้วเสร็จแล้วก็เข้าปากต่อ
ไม่ หนีบหนีบแล้วแล้วพี่ตีแล้วพรุ่งนี้ก็ให้ปากแม่
อืมยิ้มหน้าเลยอ่าดึงออกแล้วเป็นไงบ้างครับหมอ ดีไหมเป็นไงบ้างมีไข้ไหม
มีไข้ไหมลูกลูกตีมีไข้ไหม
ทำไมหมออ้วนอย่างนี้นี่
มีไหม มีไหมอ้าวทำไมคิดนานวะเฮ้ยมีไข้หรือเปล่า
มีไข้หรือเปล่า มีต้องทำยังไงต่อ
มีอ่ามี
เอาปากเดี๋ยวหัวฟัน
ลูก
อ่าทำอะไรนะอ่า
มีไข้ มีไข้แล้วก็ทำฟันต่อ
ทำฟัน อันนี้ทำอะไรอ๋
อันเนี้ย
อืม
อผิดผิดผิดด้านผิดด้านลูกด้านนี้เออด้านนี้
อันนี้ ยานอันนี้ไม่ใช่กล้องส่องแล้วลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เป็นถังออกซิเจนหรือเปล่า
อ๋อ
อันนี้อะไรยาลุงตีปวดฟันหรือเปล่า ปวดฟันหรือปวดหัว
อ้าวอืมตายละ
หมดยังลูก
เอาหายยังเร็วๆจะกลับบ้านแล้ว นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ที่จับเวลาใช่ไหมลูก
อืมเป็นคุณหมอ
อันนี้เรียนเล่นกับลุงตีนะ
อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรครับ เอาคุณหมอตรวจฟันดีกว่า คุณหมอตรวจฟัน
เอาอันนี้ไม่ใช่ที่ตรวจฟัน
อันนี้อะไรอ่ะลูก
อันนี้ อันนี้นมปลา
น้ำยาบ้วนปากเหรอลูก
อ่ะแล้วไง
อ่าไหนดูฟันนะดูฟันคนไข้ไหมลูก
อ่ะยังไงต่ออ๋อตรวจ
คนไข้หายใจไม่ออกแล้วต้องทำยังไงลี่อัน
ตรวจตรวจหัว
ต้องนอนไหมลูกต้องนอนไหม
อ่ะนอนนอน
อ่ะนอนนอนเร็วเร็วเร็วลุงตีจะเป็นคนไข้แล้วเร็ว
พี่บังคับให้
โอ้ยเอาปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจไง
เอ้า
จะนอน
อ้าวเนี่ยเป็นหมอ
เอาเอาเอามันหมอมา
เนี่ยไม่ต้องนอน
อันหมอครับช่วยด้วยครับ หมอ
คุณหมอช่วยด้วยคุณหมอช่วยคุณ
หมอจะไม่ไหวแล้วเร็วหมอตรวจ
เฮ้ย
หมอช่วย
ก่อนเร็ว
เฮ้ย
มาตรวจก่อนเร็วหมอ
เออ
คุณหมอต้องทำยังไงเร็ว
หมอ หมอเร็วโอ้
หมอหมออยากนอนนะ
โอ้
ๆคุณหมอต้องทำยังไง
หมอเร็วเร็วตรวจก่อน
หมอปวดหนูคนไข้ปวดท้อง
เร็วเร็ว อะไรอะ
เอ๊ะ
อะไร
คนไข้ปวดท้องต้องทำยังไงลูก
เอาอะไรเนี่ย
อะทำไมไปขี่คนไข้
ทำไม
คนไข้จะตายเพราะหมอฉี่นี่แหละ
อ๋อเนี่ยอ๋อโอเคโอเคเนี่ยเนี่ย
เออเหน็บเหน็บเออ
เรียน
อ๋อเอาเร็วหมอ
เอาฟังเสียงหัวใจด้วยลูกฟังเสียงหัวใจนั่นฟังเสียงหัวใจด้วยแล้ว
เร็วเร็ว เออ โอ้ยหมอเร็วเร็วหมอ
ฟังเสียงหัวใจไหม
โอ้ย
อ๋อ
อ่า
ขี่คนไข้
อ๋อ
อ่า
ทับคนไข้
อาเรียน
มีไข้หรือเปล่า
คนไข้จะตายเพราะว่านั่งทับคนไข้ใช่ไหม
อืม โอ้ยหมอ
มีไข้หรือเปล่า ต้องทำไงลูกอะต้องให้
อะไรโอ้
ต้อง
เรียน
ต้องฉีดยาหรือเปล่าลูก ฉีดยาหรือเปล่า ไหนเข็มฉีดยาอยู่ไหน เข็มฉีดยาอยู่ไหน
อาเรียน
เข็มฉีดยาอยู่เส้นนี้
โอ้
เส้นนี้
โอ้ โอ้ยหมออ๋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 อโอ้ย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 
นี่เขาไปเคาะเข่าลูก
เรียน
โอ้
ใช่ป่ะเขาไปเคาะเข่าว่าเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวนี้เกี่ยวนะโอ้ยหมอ หมอทำอะไรบ้างวะเนี่ย
นี่มันปรุงเครื่องทำอาหารหรือเปล่าเนี่ย
อะไรเนี่ย
อันนี้เรียน
เรียนกำลังกำลังทำอาหารกับคนไข้อยู่เหรอ
เสร็จยัง
ทำอาหารกับคนไข้เหรอ
หมดยัง
ไหนคนไข้ไม่สบายต้องทำยังไงวัดความ
หมดยังลูก
เอาเอาหายแล้วนะ
ดันเลยวัด
โอเคนะกลับบ้านแล้วนะ
เอาให้แม่นุชไปเป็นหมอด้วยไหม
อันนี้
กลับบ้านแล้วนะ
ให้แม่นุชไปเป็นหมอไหม
เออ
รักษาคุณตีใส่ฟันปลอม
อาริอันเป็นคนไข้ให้ต้องติเป็น
เออ
ใส่ฟันปลอมให้ลุงตีก่อน
หมอเลย
อ่า
เร็ว
ต่อไปลิอันจะเป็นคนไข้อ่ะลุงตีเป็นหมอ
อ่า เอออ่าวันนี้เป็นอะไรคะ
เย้
อันนี้ปวดท้อง
ปวดท้อง อ่าไหนเปิดท้องตรวจพุงก่อนสิตรวจตรวจตรวจพุงก่อนโอ้โหนี่พุงหรือลูกอะไรวะเนี่ย โอ
มี baby อยู่ในนี้หรือเปล่าลูก
้โอ
มี baby ไหมเนี่ยที่แอนดูลุงตีทำเนี่ยทำแบบนี้นะ
้ โอ้ โอเค โอเคสุดยอดมาก
ทำแบบนี้ถูกต้อง
อ่า โอเค อ่า อ่าอ้าปากอ้าปากอ่านอนอ้าปากอ้าปากอ่า
That's right อ้าปาก
อ่าตอกฟันป๊อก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 ปึ๊กอ่าหลุดแล้วฟันหลุดแล้ว
โอ้ยพรุ่งนี้ก็ต้องไปหาหมอแล้วทำแบบนี้นะลูก
ฟันหลุดแล้วฟันหลุดแล้ว
ต้องอ้าแบบนี้นะ
อ่า อันนี้อ้าวมาเคาะเข่าทำไมเรานอนเฉยๆ
นี่ปวดท้องตรงไหนเนี่ยหัวเราะก็ปิดปากเลย
ไหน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 ดูซิมีอะไรมั่ง
เวลาไอก็ปิดปากนะนุชจามก็ปิดปากหาวก็ปิดปาก
โอ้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  อ่ามามานอนค่ะนอนนอนเดี๋ยวถอนฟันให้นะ
ๆสรุปลี่อัน
อ่าลิอันนอนลูกลิอันนอน
โอ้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 
เนี่ยเป็น
อ่ะ
อ่าพี่ลิอันนอน
คนไข้นอนเลย
อ่
ก่อน
ครับผม
า ตัดผม
อ๋อ
ใช่
อ๋อนั่นแบบตัดผมเหรอ
ใช่อ่า อ่าสระผมโอ้ดู
สรุปให้เป็นหมอหรือเป็นช่างตัด
นี่ดูนอนดูนอน
ดูดูท่านอนเด็
นอน
เอาข้อเข่าเหรอลี่อัน
อ่า
ขอเข่าขอเข่า
โอ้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  อ่าพอละ มา อ่า คนไข้ลุกครับลุกคนไข้ลุก อ่า
ยังไม่ฉีดอ่ะ
ไหนฉีดยาไหนเข็มฉีดยาอยู่ไหน
อาฉีดยาอยู่ไหนลูก
เข็มฉีดยาอยู่นี่
การ
อ่านอนเลยนอนเลย
อ่านอนนอนฉีดยาอ่าฉีดนอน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 
อ่ะนอนเลยฉีดตรงไหน
นอน
ฉีดตรงไหน
อ่าฉีดตรงไหน
อันนี้
ฮะ
นะอันนี้เหรอ
อ่ะจุ่มยาจุ่มยา
อ่า อ่าได้ยามาแล้วอ่าอาหารตูดหันตูดหันตูดเปิดตูดเปิดตูดเปิด
ฉีดตัวฉีด ฉีดตัว
เปิดตูดแล้วเปิดตูดอันอันเปิดเปิดแล้วเปิด เปิดเออนั่นแหละเปิดแล้วเออ เปิดเปิดเปิดโอ้ยตูดโอ้ยอันเร็วอันโอ้ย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 เจ็บเจ็บโอ้เจ็บเจ็บอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยเก่งมากโอเค
เออ
เรียบร้อยหายละโอเค
โอเค
อ่าลุกกลับบ้านกลับบ้าน
มียากลับบ้านหรือเปล่า
กลับบ้านเร็ว
มียากลับบ้านไหมจัดยาไหมลูกจัดยา มียาไหม
เราไม่กินน้ำอ่ะ
ฮะ
ฮะ
อ๋อ
เราไม่กินน้ำ
อ้าวฉีดยาแล้วต้องกินน้ำด้วยเหรอ
อืม
ฮะฉีดยาแล้วต้องกินน้ำเหรอ
อันนี้วิธี
อ่าโอเค
อ๋อวิตซี
อ่า
วิตซีเรียก
วิตซ
เอ้ยส
เหมือนป้าเลย
อ่า
ี
ิ
ดิเอาวิตซี
อ่าโอเคหายแล้วอ่ะลุกเร็วอ่ะจ่ายตังค์ก่อนเร็วหามีตังค์ไหม
วิตซี มีตังค์โอเค
ไหนไม่มีไปขอมาม้าเอาตังค์มา บอกม้าขอตังค์หน่อย
นี่นี่ตังอยู่ข้างหลังลีอันกระเป๋าสีชมพูอยู่ในเก๊นะลีอัน
อ้าวไม่เอาตังค์มาเอาตังค์มา
ทำไม
เอาไม่มีตังค์
ลีอันนู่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 นกระเป๋าสีชมพูอยู่ในถัง
เอาตังค์มาเร็วเอาตังค์
อ่
อยู่ในมีตังค์เยอะๆ
มาจ่ายกันหน่อยเร็ว
า
เลยเร็วๆเอาตังค์มาให้ลุงตีเร็วๆกระเป๋าสีชมพู
เร็วมีเงินจ่ายไหมเนี่ยเร็วไม่งั้นไม่ได้กลับบ้านนะ
อยู่ในอยู่ในกล่องไงลูกตังค์อยู่ในกล่องไงอยู่ในกระเป๋าสีชมพูอ่ะ
เร็ว เอาตังค์มา ใส่ไม่ได้กลับบ้านแล้วเนี่ยเอาเนียนเลยเนียน เนียนทำอะไรเนี่ยส่องดูอะไรเนี่ย
ส่องกล้อง
บอกให้จ่ายตังค์มาเร็ว
ลีอัน
ไม่จ่ายตังค์หมื่นอีกหมื่นอ๋อเรียบร้อย
อ๋อ
วัดไข้เห
โอน
ไม่เอาไปใส่เอาไปใส่รักแร้ลุงตีแล้วเอามาอม
รอเรียนวัดไข้เหรอ
เออ
ลีอัน
มีไข้ไหมเนี่ยมีไข้ไหมลูก
ลีอัน ไหน money ตังค์ money อยู่ไหนอยู่ใน wallet อ่ะ ในกระเป๋าตังค์อยู่ในนั้นอ่ะ
อ่าส่องส่องโอเคอ่าไปกลับบ้านแล้วหายแล้วดีแล้วโอเค
หมดยัง
อ่า bye bye เร็ว
เรียน
bye bye กลับบ้านก่อนเร็ว
อ่าเสร็จแล้วเนา
เรียนอ่ะไปฉีดยาให้ลุงตีไป ฉีดยาให้ลุงตีก่อน
อ่าเสร็จแล้วเอา bye bye ก่อนเร็วนี่
ะวันนี้ลุงตีกับลี่อันก็เล่นเป็นคุณหมอ
อ่าเร็วเร็ว
กับคนไข้คนป่วยเรียบร้อยแล้ว
อ่า bye bye ก่อนเร็วไปแล้วเร็วไป bye bye
bye
อ่า
bye bye กล้องก่อนเร็ว
bye
สำหรับบ๊ายบ
bye
อ่า bye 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 ดีก่อนเร็ว bye bye ดีๆก่อนเร็ว
าย
สวัสดีครับก่อนเร็ว
หมอ อ่าสวัสดีเร็วไปแล้วกลับบ้านแล้วเร็วอ่ะ
โอเคบ๊ายบายสำหรับ
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้เราต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครั
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามใครนะลูก
บ
เออเออเออ
ฮะ
ติดตามใครแล้วลูกกดไลค์กดแชร์ใครเรียน
อย่าลืมกดไลค์เหมือนพี่บีบีพี่บีมากไงนะ
กดไลค์กดแชร์ใคร
อ่ะเร็วหันไปบอกกันเร็ว
กดไลค์กดแชร์ กดสับตะไคร้ด้วยนะคะ
เอออันนี้
เร็วอันหันไปบอกกันเร็ว
กดสับตะไคร้
โอเคโอเค
ตะไคร้ด้วยนะคะ
นี
โอเค
่
สวัสดีค่ะ
บายบาย
บ๊ายบา
จุ๊บด้วยจุ๊บด้วยเอ
ย จุ๊บว้า
อเก่งมาก